สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับเรื่องในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ ในบทเรียนบทที่ 1 นะคะ แนวคิดเชิงคำนวณค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ตอนที่ 4 กันก่อนค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดตอนที่ 4 นะคะ ถามคำถามไว้ว่า ให้นักเรียนนะคะ เขียนอัลกอริทึมนะคะ ในการคำนวณราคาสินค้าทั้งหมดนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เขียนในรูปแบบของรหัสลำลองและผังงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อมีการเฉลยแล้วนะคะ จะมีลักษณะการเขียนอย่างไรค่ะ ค่ะเรามาดูในส่วนแรกนะคะ เราจะเขียนในลักษณะของรหัสลำลองกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนนะคะ ขั้นตอนในการแก้ปัญหาให้นักเรียนเขียนคำว่าเริ่มต้นก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ จากนั้นในข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ รับราคาสินค้า Y และจำนวนสินค้า Y ในกรณีนี้นะคะ เราจะเขียนขั้นตอนในการหาราคารวมทั้งหมดนะคะ ส่วนสินค้า Y นะคะ และจำนวนสินค้า Y เป็นตัวแปรที่ไม่ทราบค่านะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้ใช้เนี่ยจะทำการซื้อสินค้าอะไรบ้างนะคะ เราก็เลยกำหนดเป็นตัว y ไว้ค่ะ ในขั้นที่ 2 นะคะ เราจะทำการหาราคารวมของสินค้า y ค่ะ ซึ่งสินค้า y ตัวนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่สินค้าแค่ 1 ชนิดนะคะ อาจจะมีมากกว่า 1 ชนิดก็ได้ค่ะโดยในขั้นตอนของการหาราคารวมของสินค้า Y นะคะ ก็คือในขั้นตอนที่เรานะคะ จะนำราคาของสินค้านะคะ Y คูณด้วยจำนวนสินค้า Y ยกตัวอย่างเช่น อย่างแบบฝึกที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นว่ามีกรรไกรนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราซื้อกรรไกรทั้งหมดนะคะจำนวน 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ตอนในข้อที่ 2 เนี่ยค่ะ ตอนเราหาราคารวมของสินค้า Y ก็จะกลายเป็นการที่เรานะคะหาราคารวมของกรรไกรนะคะ เท่ากับราคากรรไกรสมมุติว่าเรากำหนดราคากรรไกรไว้ 10 บาทนะคะ ในหลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ที่เขียนว่าราคา y เราก็จะเขียนเป็นราคา 10 บาทนะคะ คูณด้วยจำนวนกรรไกรนะคะ ก็คือจำนวน 3 อัน ก็จะได้เท่ากับราคารวมของกรรไกรนะคะ จะเท่ากับ 10 นะคะ คูณกับ 3 ก็จะได้เป็นราคารวมของกรรไกรเนี่ยต้องจ่ายเงินทั้งหมด 30 บาทค่ะ ค่ะ เรามาดูในขั้นต่อมานะคะ ก็คือการหาราคารวมของสินค้านะคะ จะเท่ากับราคารวมสินค้า บวกด้วยราคารวมของ y จะสังเกตได้ว่าคำว่าราคารวมสินค้าเนี่ยนักเรียนอาจจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับคำอธิบายที่อยู่ในข้อที่2นะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะในความหมายของราคารวมของสินค้าเนี่ย จะหมายถึงราคารวมสินค้าทั้งหมดที่เราได้ซื้อไปนะคะซึ่งก็อาจจะไม่ใช่แค่กรรไกรอย่างเดียวนะคะอาจจะมีสินค้าชนิดอื่นๆด้วยค่ะซึ่งเราจะต้องไปพิจารณาในข้อที่4อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นค่ะให้นำราคารวมสินค้าก็คือราคารวมของสินค้าทั้งหมดต่อ1ชิ้นที่เรานำมาคำนวณไว้นะคะบวกด้วยราคารวมของ y นะคะ ซึ่งราคารวมของ y ตรงนี้นะคะเราก็จะได้จากราคาจากข้อที่2ค่ะนักเรียนอาจจะงงๆนะคะว่าทำไมมีเขียนว่าราคารวมสินค้าเท่ากับราคารวมสินค้าสำหรับสูตรที่เรากำหนดขึ้นมานี้นะคะจะกำหนดมาในกรณีเริ่มต้นเลยค่ะสมมุติว่า สินค้าชนิดแรกนะคะเรายังไม่ได้ราคารวมของสินค้าราคารวมสินค้าก็จะอยู่ที่0เท่ากับราคารวมสินค้าจะยึดจากราคารวมสินค้าก่อนหน้าเครื่องหมายเท่ากับนะคะก็จะเป็น0บวกด้วย30 30มาจากไหนมาจากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้ทำการหาราคารวมของกรรไกรไว้ค่ะต่อมานะคะ เราก็จะมีการหาราคารวมสินค้านะคะว่าครบทุกรายการหรือไม่ในข้อที่4ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใช่ก็ทำข้อที่5นะคะก็คือจ่ายเงินสดทั้งหมดนะคะแต่ถ้าสมมุติไม่ใช่ให้กลับไปทำที่ข้อที่1นะคะจนกว่าจะครบตามรายการสินค้าซึ่งในกรณีนี้นะคะสมมุติว่านักเรียนไม่ได้ซื้อแค่กรรไกรอย่างเดียวนะคะแต่นักเรียนซื้อสินค้าชนิดอื่นๆด้วยสมมุติว่านักเรียนซื้อหนังสือด้วยนะคะรวมราคาสินค้าครบทุกรายการหรือไม่นั่นแปลว่ายังไม่ครบนักเรียนก็จะต้องกลับไปค่ะที่ข้อที่1ก่อนนะคะก็คือรับราคาของหนังสือว่าหนังสือเนี่ยมีราคาเท่าไหร่แล้วผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้อย่างเราเนี่ยมีการซื้อหนังสือไปจำนวนเท่าไหร่จากนั้นก็จะกลับมาในกระบวนการนะคะของข้อ2และก็ข้อ3คุณครูยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเราซื้อหนังสือ1เล่มนะคะราคา50บาทนะคะก็จะได้เป็นในข้อที่2นะคะจะได้เป็นราคารวมของหนังสือเท่ากับ50คูณด้วย1เพราะว่าเราซื้อหนังสือแค่1เล่มนะคะในขั้นนี้นะคะเราก็จะได้ราคาของหนังสือจำนวน50บาทต่อมาในข้อที่3นะคะราคารวมสินค้าเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ราคารวมสินค้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่30นะคะเพราะว่า30มาจากการที่เราคำนวณกรรไกรนะคะไว้ก่อนหน้าก็จะได้เท่ากับ30เท่ากับ30บวกด้วย 50 ซึ่ง 50 นะคะ เป็นราคาล่าสุดนะคะ ของข้อที่ 2 นะคะ ก็คือราคารวม Y นั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขอีกครั้ง ว่านักเรียนนะคะ รวมราคาสินค้าครบทุกรายการหรือไม่ สมมุติว่าในกรณีที่ครบแล้วนะคะ ถ้าใช่ทำข้อ 5 เราก็มาดูข้อที่ 5 กันค่ะ ก็คือ เราก็จะทำการจ่ายเงินค่าสินค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นขั้นของการจบการดำเนินงานค่ะ ซึ่งก็สามารถ แก้ปัญหานะคะ หรือว่าเขียนขั้นตอนในการคำนวณได้ครบตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราดูวิธีการเขียนรหัสลำลองกันแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนผังงานกันดีกว่าค่ะ ว่า หลังจากที่เราเขียนในลักษณะของรหัสลำลองแล้วเนี่ย เมื่อเขียนในลักษณะของผังงานสามารถเขียนได้อย่างไรบ้าง เรามาดูขั้นแรกนะคะ เริ่มต้น ความสำคัญของผังงานนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถใส่สัญลักษณ์ที่ใช้ในการคำนวณได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องสามารถใส่สัญลักษณ์นะคะ ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับขั้นตอนในการดำเนินงานค่ะ อย่างเช่นขั้นแรกนะคะคำว่าเริ่มต้น เวลาเริ่มต้นหรือคำว่าจบนะคะ นักเรียนจะต้องใส่ไว้นะคะ ภายในสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมุมมนค่ะ ขั้นต่อมานะคะ เราก็จะมีการรับราคาสินค้า Y และจำนวนสินค้า Y ในขั้นที่1นะคะ จะเป็นการรับราคาสินค้า Y และจำนวนสินค้า Y ในขั้นนี้นะคะ เราจะไม่สามารถที่จะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าได้นะคะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการปฏิบัติงานตามที่ผู้ใช้กำหนด แต่ในกรณีนี้นะคะ เราก็มีการรับข้อมูลจากภายนอกนะคะทำให้สัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะ จะต้องเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่ใช้ในการรับค่าข้อมูลโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 2 และข้อที่ 3 นะคะ เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติงานตามที่ผู้ใช้กำหนดหรือว่าผู้เขียนโปรแกรมกำหนดนั่นเองค่ะ เรามาถึงในข้อที่ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อ 2 และข้อ 3 เนี่ย เราก็จะใช้สัญลักษณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะคะ จะเป็นในลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมาในข้อที่ 4 นะคะ ในการรวมราคาสินค้าครบทุกรายการหรือไม่ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นในการตัดสินใจหรือว่าเปรียบเทียบทางเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ decision นะคะ ที่ใช้ในการตัดสินใจค่ะ เราก็เขียนข้อความลงไปนะคะว่ารวมราคาสินค้าครบทุกรายการ ในกรณีนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องใส่คำว่าหรือไม่นะคะ เพราะว่าด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ มันจะเป็นในลักษณะของคำถามอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สัญลักษณ์นี้ นักเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่คำว่าหรือไม่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขีดลูกศรออกมาค่ะ 2 ลักษณะด้วยกันก็คือในกรณีถ้าใช่ ถ้าใช่ก็จะจ่ายเงินค่าสินค้าทั้งหมด แต่ถ้าสมมุติไม่ใช่นะคะ ลูกศรก็จะพุ่งออกมาจากสัญลักษณ์ decision นะคะ และย้อนกลับนะคะ ไปขั้นที่1นะคะ ก็คือข้อที่ 1 ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เวลาที่ลูกศรพุ่งกลับเข้าไปเนี่ย จะไม่ไปชี้ที่สัญลักษณ์นะคะ แต่จะวนกลับไปที่ลูกศรแทนค่ะค่ะ แล้วขั้นสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายก็ให้เราเขียนคำว่าจบลงไปค่ะ อยู่ภายในสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมุมมนค่ะ